กล่าวถึงพระโพธิสัตว์แล้ว
จริงครับ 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 จริงครับ
อ๋อ ยังไม่นะน้องเออ ได้ตรัส อ๋อ ยังไม่ได้ตรัสก็นั่นแหละแกโสดา
กล่าวถึงพระโพธิสัตว์เอยนะน้องเออ ว่าเท้าไม่ได้ตรัส เท้าไม่ได้ตรัสแล้วกับพระโสดาเอย
และโดฝนมืดฟ้ามันลั่น งอนี้ฝนมืด เอาฟ้ามันลั่นกันเท้า ไม่ได้กาไม่ได้ลงมา
ไม่ได้ ไม่ได้ลงมา
ฝนแล้งน้องเออราชาเด้ ฝนแล้งแลโดราชา ปะพวกบริวารนั้นแลสำราญใจ
ฝนแล้งน้องเออราชา บริวารนั้นสำราญใจ
อ๋อ นี่ ตอนนี้ฝนมันตกมั่ง ฝนแล้งมั่ง พอฝนแล้งเนี่ยอากาศร้อน
นั่นแหละ
ถึงต่อเดียว เราไปเที่ยวกันว่า
นั่นแหละ ไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนดีหน่อย
ไปเที่ยวที่สระเนี่ย
โอ้ ไปที่น้ำที่ในสระ
นั่นแหละ
ที่ป่าโนได้
นั่นแหละ
นั่นแหละ เราไปเที่ยวในสระกันว่า ถึงวันนี้อย่าบอกใคร
อ๋อ ไม่บอกใครเลย
เราลักหนีแหละ
ต้องลักหนีแหละพี่
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ถ้าไม่ลักหนี ถ้าบอกเขาก็ไม่ให้ไป
ไม่ให้ไป
เออ บิดาไม่ให้ไป
บิดาไม่ให้ไป
เราลักหนีดีว่า
นี่ครบ 7 วันแล้วนี่
ครบ 7 วันก็ไปทีนึง
นั่นแหละ
7 วันที
นั่นแหละ
7 วันที
7 วันที
แล้วถ้าว่าไม่ทันครบ 7 วันสักทีไม่ได้เหรอ มันร้อนเนี่ย อากาศร้อนเนี่ย ไปอาบน้ำสักที
จำเบือกแรงกัดฟัน
อ๋อ อันลาวนะ
ประมาณเป็นตัด
เออ อ๋อ
เพราะว่านู่นกว่า 7 วันกับ 7 วันไหม
อ๋อ ฝนแล้งแลโดราชา ปะพวกบริวารนั้นสำราญใจ
ฝนแล้งน้องเออราชา ปะพวกบริวาร จำหน้าเนย
อ๋อซอดปีกเหนื่อยซอดอัน
เน ซอดปีกซอดอา
อ๋อในซอดปีกแหล่ตาซอดอันลองเล่นตามตาก็ตามเวหาหน่อย
ว่าทอดปีกน้องทอดหางลองเล่นตามทางก็กลางเวหาหน่อย
แหล่ตาอันเดนี่ปันไป
เด โออันปีปันไป
นั่นหรือโออัน
ดองนี้ปันไป
วันอยู่คนมาชาโลโต
ว่าน้องปันไป ผัวในอยู่ว่าด้วยชาโลโต
เปลี่ยนตำนองอีกลาวเปลี่ยนตำนองยายน้อยน้อยมาตึงซาเลวเล่นน้ำไม่บายออกบายใจ บทนี้เป็นบทตากลององค์นะพี่น้องนะต่อเดียวนี้หมายความว่าในบทเนี่ยจะว่าเรื่องเล่าของ เรื่องของเกี่ยวกับการคลององค์ กาองค์นี้ก็คือเป็นนางกีนอนหรือว่านางกินนารีในตัวในตัวปีตัวในตัวน้องสมมติว่ายังอยู่เจ็ดตัวองค์นี้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตัวที่เจ็ดเนี่ยที่สำคัญนะ
นั้นตัวเนี้ยเนี่ยคีนอน ตัวนี้เป็นคีนอน อันนี้ยังไม่เป็นคีนอน
ไม่ใช่คีนอนในปลาเค็มนะไม่ใช่คีนอนในปลาเค็มนะ
อ๋อคีนอนเจ้าปีคีนอนนี่โซภา
เจ้าพี่ โนนนี่โซภา
ไม่ทำเรื่องตายถ้าเดืองเยืองตายทำเลยตาเนยนั่นหรือถ้าเดืองเยืองตายแล้วยายอาแก้นฟ้า
เยืองไปใหญ่อาแค้นฟ้า
อ๋อถ้าเดืองเยืองตายยายอาแก้นฟ้า
ว่าเยืองซ้ายก็ใหญ่อาแค้นฟ้า
ถ้าเดืองเยืองฟ้ายายอาแก้นซ้าย
เยืองฟ้าใหญ่อาแค้นฟ้า
สัตว์ขึ้นให้เป็นดวงตาเนยสัตว์ขึ้นให้เป็นดวงเรียกช่อพวงดอกไม้
เป็นดวงเรียกว่าพวงดอกไม้
สัตว์ขึ้นให้เป็นดวงเรียกช่อพวงดอกไม้
เป็นดวงเรียกว่าพวงดอกไม้
เอาเยืองฟ้า ยักษ์ใหญ่ตั้งกัน
ว่าใจ ยักษ์ใหญ่ตั้งกัน
เสียงปีสโนลูกเบามันเป่าแล้วไพรอตะนั้น
ไปรอ
เสียงปีสโนและตาปี แล้วไพรอตะนั้น
อาจารย์ ไปรอ
อย่านั่งเฉยๆไอ้เนียนก่อนเต้ต่อเดียวพี่น้องต้องรับนะ รับพร้อมลูกคู่ คนบ้านเราพัทลุงต้องรับกลอนสีเป็นตัวเดียวต้องรับ ถ้าว่าใครรับไม่เป็นให้ฟังเสียงพี่หนึ่ง ตาฟัง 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 ตาฟังนะ รับบททุกคน เดี๋ยวพร้อมโลโค พี่น้องรับแต่ตัวเดียว รับรอง กลอนนี้ไม่ทันจบ พี่น้องรับกลอนสีเป็น มาพัทลุง คนพัทลุงต้องกล่าวกลอนสีเป็น ยุคโนรามรดกโลก เสียงไหนเลย อ๋อ เสียงปี่สะเนาะไพเราะสนั่น ปี่สะเนาะนะไพเราะสนั่น เสียงปี่สะเนาะลูกบ่าวมันเป่า แล้วไพเราะสนั่น
ปี่สะเนาะไพเราะสนั่น
โทนทับรับกันเสียงสนั่นครื้นเครง
รับกันเสียงสนั่นครื้นเครง
โทนทับรับกันเสียงสนั่นครื้นเครง
รับกันเสียงสนั่นครื้นเครง
เอา ตบมือให้พี่น้องทุกคนที่ โอ้ย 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 ทำร้อยแล้ว ตัวเดียวร่วมตัวเทียมนะ ร้อยแล้ว เป็นศูนย์รวมของคนช่างทอง พี่น้องบ้านเราหลายคน นี่ตะโลมาจาก เคยที่อยู่แค่บ้านบอกมาต่อคำนะ บอกมาช่วยรับบทโนรา โนราไม่โลโค บอกโนราบ้านเราไม่โลโค เลย เสียงปี่สะเนาะไพเราะสนั่น
ปี่สะเนาะไพเราะสนั่น
โทนทับรับกันแล้วสนั่นครื้นเครง
รับกันเสียงสนั่นครื้นเครง
โทนทับรับกันแล้วสนั่นครื้นเครง
รับกันเสียงสนั่นครื้นเครง
ต่อยติ้งนิ่งน้อยนะน้องอูนเออ มาต่อยติ้งนิ่งเด้ง
มานิ่งน้อย มาต่อยติ้งนิ่งเด้ง
ลอย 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 ต่อยติ้งนิ่งน้อย ต่อยติ้งนิ่งเด้ง
มานิ่งน้อย ต่อยติ้งนิ่งเด้ง
สะเนาะเพราะเพลง เพลงนางขี้นอน แล้วว่าเพราะเพลง เพลงนางขี้นอน มันไม่ออก มันเชื่อเพลงสตริงเดียว ผมแปลกต่างอีก ดูให้เจ้าเสิร์ชหลับมั่ง ตัวเดียวเจ้าเสิร์ชหลับมั่ง อ๋อ สะเนาะเพราะเพลง เพลงนางขี้นอน ว่า
เพราะเพลง เพลงนางขี้นอน
สะเนาะเพราะเพลง เพลงนางขี้นอน
ว่าเพราะเพลง เพลงนางขี้นอน
ลำนางเวียนฟ้อนรำร้อนงามคัก
รำร้อนงามคัก
ลำนางเวียนฟ้อนรำร้อนงามคัก
รำร้อนงามคัก
ลำนางนารีนี่แหละ น้องรี น้องรี น้องรีนารีตีทับ
นารี นารีตีทับ
ลำนางนาน้องรี น้องรีตีทับ
น้องรี น้องรีตีทับ
ลอย รังนางลงกับพี่สาวผมก็ไพเราะเสียงหวาน
ไปรอเสียงว่า
รังนางลงครับและคุณพี่นะเอาไปรอเสียงว่า
ลองครับ
ไป
ไปรอเสียงว่า
ร้อยจริงตกลงนะ ไม่จบที่ไม่จบที่ให้ถูกคนนั้น อ้อยดูเอวเจ้ากลมพี่นง นี่งามสมประมาณ
เอวเจ้ากลมงามสมประมาณ
ดูเอวเจ้ากลมของพี่นงนั่นแหละแล้วงามสมประมาณ
เอวเจ้ากลมงามสมประมาณ
ร้อยจริงเป็นทุกคนนี่ รังนางยิ้มหวานพี่ป้องคนด้วยเหล่าซ่องแก้มปลายปลาย
ว่า ต้องแก้มปลายปลาย
นางยิ้มหวานและพี่ป้อง มาซ่องแก้มปลายปลาย
ยิ้มหวานและต้องแก้มปลายปลาย
ร้อยจริงร้อยจริง หลังนางก้าวลาดคนนี้และขับอยู่ระยะนักไกล
ก้าวลาดอยู่ระยะนักไกล
หลังนางก้าวลาดอยู่ระยะนักไกล
ก้าวลาดอยู่ระยะนักไกล
ให้คุณนู่นทุกคนต่อเดียวนะเนย เนี่ยหลับตามจากคนเนี่ยต่อเดียวใจนะ เนยหวาเป็นไหม อ๋อเหยื่องคว้าสายอยากใหญ่ตั้งกันว่า
ตายได้อยากใหญ่ตั้งกัน
เหยื่องคว้าสายอยากใหญ่ตั้งกัน
ตายอยากใหญ่ตั้งกัน
เหยื่องคว้าสายอยากใหญ่ตั้งกัน
ตายอยากใหญ่ตั้งกัน
ร่องคนไม่ไหวตึ้งกูไม่ที่วะตอนนี้จบเดี๋ยวคนไม่ที่วะ ตาเล่ตาเป็นตอนเดียวใจแม่เอ้ยผมซ่อนลูกคิดว่าเป็นพันคนแล้วคนนี้ถ้าผมซ่อนไม่เป็นนั่นแสดงว่าไอ้ยา เก่งว่าเพื่อน อ๋อเสียงปีสนอไปรอนั้น
ปีสนอไปรอ
เสียงปีสนอนะพี่สาวแล้วไปรอนั้น
ปีสนอไปรอตานั้น
อ่ะตักที่เห็นมาได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าผีไม่หวาผมไม่หวาอยู่เนี่ยแก้วตานุ่งนู้นน้องคุณแก้วตานุ่งร้อยอยู่เหมือนกันตัวใจอยู่เตือน เดี๋ยวเจ้าคนนามสกุลก็ได้โค้งเลยตัวใจเลยไม่หวากันเลยใจอ๋อเสียงปีสนอไปรอนั้น
ปีสนอไปรอ
เสียงปีสนอไปรอนั้น
ปีสนอไปรอ
ได้แล้วเห็นไหม เอาตนทับรับกันเจ้าภาพเราเสียงสนั่นคลื่นเพลง
รับกันเสียงสนั่นคลื่นเพลง
ตนทับรับกันละสนั่นคลื่นเพลง
รับกันเสียงสนั่นคลื่นเพลง
ร้อย ต้นทับรักกันละสนั่นคลื่นเคลงว่ารักกัน
เรียกจะนั่นคืนเก
ต้นทับรักกันสนั่นคลื่นเคลง
ว่าเรากันเรียกจะนั่นคืนเก
พี่นึกว่าให้แกสักทีก่อนพอนี่จบ ถอยติงนิ่งน้อยถอยติงนิ่งเน่ง
ว่านิ่งน้อยและต่อยติงนิ่งนิ่ง
ถอยติงนิ่งน้อยแล้วถอยติงนิ่งเน่ง
ว่านิ่งน้อยและต่อยติงนิ่งนิ่ง
น้องรวยมากรวยมากนี่ อตาโนเพราะเพลงเพลงนางขี้น้อย
เพราะเพลงเพลงนางขี้น้อย
ตาโนเพราะเพลงเพลงนางขี้น้อย
ว่าเพราะเพลงนะเพลงนางขี้น้อย
โอวาซาโนโดเพราะเพลงแล้วนางเจ้างามงามเอ้ย ยัง12บทเลย
ลังเบื่อแต่ใจพี่นึก
ตัวเดียวนี่จบไปแล้วนะลำ12